สุขใจที่ได้มาพบหน้า พวกเรายุวกาชาดไทย สวัสดี สวัสดีมีชัย สดชื่นแจ่มใส สวัสดี สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เข้าสู่กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในรายวิชา ยุวกาชาดระดับที่ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนพุทธิโสพล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 กับคุณครูวิชุดา สารีอินทร์ ครูผู้นำยุวกาชาดระดับ 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักกลุ่มกิจกรรมสัมพันธภาพ และความเข้าใจอันดี ในเพลงขอบคุณนะคะเด็กๆ ลำดับแรกเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดมีความเข้าใจเกี่ยวกับการทำความเคารพของยุวกาชาด ข้อที่ 2 เพื่อให้สมาชิกยุวกาชาดสามารถแสดงความเคารพตามระเบียบได้ถูกต้อง ซึ่งก่อนหน้านี้เด็กๆได้เรียนเพลงสวัสดีไปแล้ว ใช้ร้องเมื่อเรารู้จักกับท่านวิทยากรหรือคุณครู ผู้ที่จะมาสอนเราแล้วนะคะ วันนี้ก็มารู้จักเพลงขอบคุณค่ะ เราจะร้องเมื่อท่านวิทยากรหรือคุณครูให้ความรู้เสร็จสิ้นกิจกรรมเรียบร้อยแล้ว ลำดับแรก คุณครูจะพาเด็กๆมาฝึกอ่านเพลงขอบคุณกันก่อนนะคะ ฟังคุณครูกันก่อนนะคะเด็กๆคะ เพลงขอบคุณ ขอขอบพระคุณยิ่ง ด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ อีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ขอขอบพระคุณยิ่ง ด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนา ขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณ เด็กๆสามารถฝึกอ่านได้ โดยการอ่านหลายๆรอบเพื่อให้คล่องยิ่งขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะพาไปฟังการร้องกันเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะ
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ
ค่ะจะเห็นได้ว่าเพลงนี้ไม่ยากเลยนะคะ ใช้ขับร้องในโอกาสที่ต้องการแสดงขอบคุณวิทยากร หรือคุณครูเมื่อเรียนกิจกรรมเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ คุณครูก็ขอให้เด็กๆนะคะ ไปฝึกอ่านฝึกร้อง เพลงขอบคุณนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเด็กๆคะเมื่อเด็กๆนะคะ ฝึกร้องเพลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแบบวัดผลประเมินผลท้ายกิจกรรม ที่มีชื่อว่าช่องว่างนี้คือคำใด คุณครูมีแบบประเมินในรูปแบบของ Live Worksheet นะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเข้ากดไปที่ในรูป หรือในลิงก์ได้เลยนะคะ ซึ่งเป็นในรูปแบบการลากคำตอบมาเติมในช่องว่าง ที่คุณครูจุดๆเอาไว้ ขอให้เด็กๆนะคะ ลากคำแต่ละคำเข้ามาเติมในแต่ละช่องว่าง ให้ถูกต้อง และเด็กๆสามารถตรวจสอบคะแนนได้เลยนะคะ ขอให้เด็กทุกคนสนุกกับการร้องเพลง และการทำกิจกรรมยุวกาชาดในวันนี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาพบกันใหม่ในกิจกรรมต่อไป และเมื่อเราเรียนเสร็จก็จะต้องร้องเพลงขอบคุณใช่ไหมคะ เด็กๆ ลองฝึกร้องเพลงขอบคุณเพลงนี้ ไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ
ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่การุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ